ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมกำลังทำงานอยู่ แล้วอาจารย์ก็โทรมาแจ้งข่าว ผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกดีใจขึ้นมาทันทีเลยครับ ความรู้สึกมัน ท่วมท้นออกมา แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะ reaction กลับไปยังไง ผมเลยตอบกลับไปแบบซื่อๆเลยว่าดีใจมาก ต่อด้วยคำที่ผมรู้สึกอยู่ตอนนั้นจริงๆเลยก็คือผมอึ้ง เพราะว่าผมรู้สึกว่าโอกาสนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่หาไม่ได้ง่ายๆที่เยาวชนคนไทยคนหนึ่งเนี่ย จะมีโอกาสได้ ออกแบบโลโก้ที่จะเป็นตราสัญลักษณ์ สำหรับ การประชุมเวทีระดับโลกขนาดนี้ ประเทศไทยเนี่ยกว่าจะที่จะได้มาเป็นเจ้าภาพเอเปกเนี่ย ก็ ยี่สิบ ปีที่แล้วเลยนะครับ ผมจึงรู้สึกว่า ผมดีใจมากและเป็นเกียรติ ที่ได้มาออกแบบโลโก้นี้ครับ และทำให้ฉลอมเนี่ยได้เป็นที่รู้จักของคนในระดับโลก ในฐานะที่ผมเป็นเยาวชนคนหนึ่งเนี่ย ผมอยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนมาร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี สำหรับงานเอเปกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ มาเปิดบ้านต้อนรับ ผู้นำจากทั่วโลกทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ ทำให้เขาเห็นว่าประเทศไทยหลังจากยุคโควิดเนี่ย สวยงามและมีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจ ขอเชิญทุกคนมาเป็นเจ้าภาพครับผม เอเปก สองพันยี่สิบสอง Thailand